สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้จะแนะนำการเปิดไฟล์จากแฟลชไดรฟ์นะครับ พอดีมีปัญหาผม นำแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปเสียบเข้ากับเครื่องของคุณครูท่านหนึ่งนะครับ แล้วนำไฟล์มาเปิด ปรากฏว่าเปิดไม่ได้นะครับ ไดรฟ์ของผมก็จะอยู่ในไดรฟ์ E ตรงนี้นะครับ ก็มีข้อมูลอยู่ พอดับเบิลคลิกเข้าไปปั๊บ ปรากฏว่าข้อมูลที่แสดงก็มีอยู่แค่ตัวนี้แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ เท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟล์ปรากฏอื่นนะครับ วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ให้ไปที่ search ตรงนี้นะครับ ปุ่ม search ตรงนี้ให้กด จุดนะครับ กดเครื่องหมายจุดแล้วก็ คลิก ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มลูกศรชี้ไปด้านขวา ไฟล์ตรงนี้ก็จะ ปรากฏขึ้นมาให้เห็นทันทีนะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ไฟล์โอนย้ายไฟล์จากตรงนี้ไปไว้ในไดรฟ์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากครูคอมพิวเตอร์นะครับ แนะนำมาเมื่อวาน ก็ใครมีปัญหานี้ก็สามารถลอง ทำได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ